วิเคราะห์จุดแข็งของซุปเปอร์เล็กและโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่นั้นมีรายการที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนที่รัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกา โดยความน่าสนใจของคู่นี้คือนี่เป็นการป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครั้งที่สองของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ซึ่งครั้งแรกเจ้าตัวป้องกันแชมป์โดยการเอาชนะน็อกฟิลิปเป้โลโบไปได้แบบโคตรมันในยกที่สามซึ่งหลังจากนั้นซุปเปอร์เล็กก็ได้เรียกร้องที่จะเจอกับแฮกเกอร์ตี้ทันที ก่อนอื่นเลยเราเริ่มที่ซุปเปอร์เล็กกันก่อนจุดแข็งของเจ้าตัวคือลูกเตะที่โคตรทรงพลัง และศอกของเจ้าตัวนั้นเอาชนะน็อกมาหลายต่อหลายคนนั้นรวมไปถึงการสับศอกจนเอาชนะน็อกแฮกเกอร์ตี้มาแล้วหนึ่งครั้งในรายการโยพาว โดยการชกมวยไทยบนเวที ONE Championship สามไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวเป็นการเอาชนะทั้งหมด เป็นการเอาชนะน็อกไปถึงสองครั้งและเอาชนะคะแนนได้หนึ่งครั้ง ทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ทางที่ทราบกันจุดแข็งของเจ้าตัวนั้นคือความรวดเร็วและหมัดที่โคตรหนักโดยสองไฟต์ล่าสุดที่เจ้าตัวเอาชนะมาได้ในกติกามวยไทย เจ้าตัวน็อกคู่ต่อสู้ด้วยหมัดทั้งหมดนี่ไม่รวมในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เจ้าตัวก็น็อกคู่ต่อสู้มาได้ด้วยหมัดเช่นกัน ซึ่งหมัดคือสิ่งที่ซุปเปอร์เล็กต้องระวังเป็นอย่างมาก บอกเลยคู่นี้จะเป็นอะไรที่โคตรเดือดแน่นอนเพราะเป้าหมายหลังของซุปเปอร์เล็กคือแชมป์โลกมวยไทยไม่ว่าจะรุ่นไหนถ้าเป็นแบบนี้ออกได้ทุกหน้าแน่นอน